รวยสุขการยางสวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ เอาใจคนรักรถ อยากจะตรวจเช็คสภาพของรถนะคะ เรามีโปรโมชั่นตรวจเช็คช่วงล่างฟรีทุกรายการฟรีทุกคันเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะตรวจเช็คสภาพของรถนะคะ ตรวจเช็คสภาพช่วงล่างของรถของเหลว และสภาพยางรถยนต์นะคะ สามารถเข้ามารับบริการตรวจเช็คช่วงล่างฟรีกับเราได้เลยค่ะ ย้ำนะคะ ตรวจเช็คฟรีทุกคันค่ะ หากช่างตรวจเช็คแล้วมีอะไหล่ชิ้นไหนเสียนะคะ ทางร้านจะแจ้งและประเมินราคา ให้ลูกค้าตัดสินใจก่อนทำทุกครั้งเลยทำช่วงล่างกับเรานะคะ แถมฟรีบริการตั้งศูนย์ ด้วยเครื่องมาตรฐานจากอเมริกา และโปรโมชั่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นร่วมกับบัตรเครดิตที่เข้าร่วมรายการ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถทัก inbox เพจเข้ามาจองคิวไว้ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยรวยสุขการยางยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ